มาแล้ว อู้หู <coughs> ออกของ support สร้างโล่เอานี้ดีกว่า ไปเพื่อน ทันปะเนี่ย ผมเกิดช้าด้วยท่านผู้ชม ลัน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 ลา ลันลันลันลา ลาลาลัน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 ลา ฮัลโหล ได้ด้วยไป let's go let's go ไอ้ตาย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 
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร บอก
อุ้ยตาย <laughs> เฮ้ย เออ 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 มาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว ไปไปข้างนอกไปข้างนอก นี่แหละวิ่งวิ่งวิ่งฮ่าฮ่า บอกเลยไม่ต้องฟาร์มอ่ะ เออ ว้ายไม่โดน เชื่อมันกับคีไปเลย เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย มาแล้วมันมาเพื่อนมันมา ติดรองเท้าเอ้ยมันมาช่วยกันแล้วอะ แฟดเอาหน่อยแฟด เออเราตายอีกแล้วเนี่ย เดอะแฟดเดอะแฟด <laughs> โยกฟ้าต่อให้ท่านผู้ชมฟ้าเกิดแล้ว โอ้ยไปช่วยเพื่อนบวกก่อนดีกว่า ต้องได้แล้ว เอ้ย มาดิ อุ้ยโอ้โหมัน
พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า
โอ้มัน แน่สลิมไปบนฮะ ไอ้เพื่อนเรากำลังจะโดน ต้องช่วยเพื่อนก่อนไม่นะเพื่อนโอ้โหขาบอเลย เราจะสู้มันยังไง เอ้ยไม่โดนหรอกสวยแฟนมาแล้ว แฟนเอาด้วยแฟนเอา มานี่ ตามไปเอาสลิมกัน มาดิ โดนแบบแฟนเอาได้เพื่อนเพื่อนโอ้ไม่ใจเลย เล่นไม่ใจเลยอะ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยอ้าย ไม่ต้องฟาร์มหรอกวะเนี่ย ดูว่าฟ้าท่านผู้ชมนะครับฟลอเรนติโน่ฮะ สวยฮะ สวยฮะ ต้องตายแล้วสวย สวยครับโอ้โหนี่แหละทีมเวิร์ก บอกเลยกระต่ายฝั่งนั้นไม่ได้เกินหรอก โดนแย่งฟ้าขนาดนี้ ไม่ต้องฟาร์มหรอกบอกเลย เอาเพื่อนเอา มานี่นั่นแหละสวย ว้าเป็นไง ผมมาสาย support นอกจากอม buff เรียงเดียวแล้วนะฮะเราต้องอมเพื่อนด้วยเนาะ นี่ อุ้ยแม่งมาได้ก่อนเวรกรรมว้ายแหวนได้สลิมได้ถอยแฟดมาสวย เอาไม่เอาอ่ะ กูจะตายเพราะมึงอะเพื่อนโอ้ยเพื่อนใจไม่ได้ขาดเลยอะ อ้าวโดนแฟดมาเนี่ยมานี่เถอะเอ้ยดูไม่ถึงไปตัวเข้าตัวมาแล้ว กลับบ้านกันครับ ช็อตเมื่อกี้ได้นะถ้าแฟดเข้าอ่ะแฟดไม่เข้าอ่ะเถอะ ใจไม่ได้เถอะ วันนี้เล่นการเหมือนจะบวกกัน เสียงผมก็ไม่ค่อยมีนะต้องขอประทานอภัยเนาะเป็นไข้นะ ไข้เธอไม่ได้ขาดเธอไม่ได้ครับว้าย มุกเหี้ยอะไรเนี่ย มาเพื่อน จะไป เอาปะล่ะ เอาดีรอเหี้ยอะไรเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละสวยนั่นแหละพาเพื่อนไปตาย <laughs> เพื่อนบวนเพื่อน ไปบนก่อนเพื่อนไปบนก่อนแล้ว โอ้ยตัวกลมมองเลย มาดิ มาดิ ไหวปะล่ะเออไง อมเพื่อนไปเลยเดี๋ยวเราเคลียร์เองคิดว่า อีกชุดนึงเพื่อนอีกชุดนึงก่อน นี่ชุดนึงนี่ชุดนึง เพื่อนเอาชุดนี้ก่อนเพื่อนฮัลโหล เพื่อนไม่ใส่ใจเลยฮะ ไปล่างไปล่างไปล่างไป ไปดูบัฟแดงก่อนอยู่เปล่า บัฟแดงไม่อยู่แล้วมันเอาไปแล้ว แต่ป้อมบนได้นะเอาป้อมบนเลย สวยฮะ เพื่อนไปเถอะมานี่ดิ เอ้า อมแล้วก็ไม่ยอมมาเวรกรรม ถอยเถอะถอยเถอะ เดี๋ยวจะบอกล่ะ เอาเหรอ ว้ายกิ้งไปไหนเนี่ยเอ้ยกิ้งไปไหนเนี่ยเอ้ยเวรกรรม ไปท่านผู้ชม เอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยว้าวรอด้วยอ๋อนอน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  โอ้โหใส่รองเท้ามาฮะ ดูดิ skill รองเท้า เพื่อนเราตายหมดแล้ว ไม่ไหวเลยพวกโง่ เล่นอะไรของพวกคุณครับเนี่ย โอ้กลางแตกเฉย ให้เมตีป้อมเลยนะ พระเจ้า มันจะไปเอา buff เขาเช็ค buff เราก่อนสิ โอเค buff แดงเพิ่งเกิดไป โอเค มา ไปแล้วนะ ปล่อยแค่นี้พอสงสารโอ้มันรวมกันเอาล่างแฮะ มานี่ ไม่ต้องฟาร์มแล้ว ไม่มีใครได้ทั้งนั้นแหละปั๊บแดงอะ เพื่อนเอากลางเพื่อนเอากลาง ไปแฟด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  แฟดแฟดแฟดอู้ยแฟด โอ้ย เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเลนบนสวยฮะ อย่างเงี้ยยังไงเพื่อนลึกมาก โอ้ยเอาป้อมก่อนป้อมไม่แหกด้วย นิดเดียว เพื่อนรอด้วยก็เราลองไป อมบัฟมันได้แค่ต้นเกมนะเลทเกมนี้ต้องแบบ ซับเพื่อนละ ไม่มีใครช่วยตีแล้วไปดีกว่า อยู่ไปก็ตายฟรี เอาเหรอเข้าเหรอนะ เอ้ยเข้าไหมอ่ะ เอา หมดทีมเลย นี่ก็หิวเหลือเกินนี่ก็หิวเหลือเกิน ไม่ให้หรอกของเรานะ เอาได้เพื่อนนั่นแหละเด้งแล้วเด้งแล้ว เด้งแล้วโอ้โห เฮ้ย ว้าตายเลยโอ้โหเจ้าเกาะ โอ้โหมีการยอมแพ้ท่านผู้ชมยอมสิ ยอมก็ยอมไป โธ่ทีไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยจริงๆไม่ไหวเลย อย่าไปยอมดีวะแต่กูกดยอมไปแล้ว <laughs> ขอโทษ ทีมเราดูดิ ทิ้งป้อมล่างอย่างนี้ยังไงฮะไปทำไมเลนบนกัน ยังไงเนี่ยแตกหมดนะเนี่ย รอดิเพื่อนกำลังจะเกิดแล้วโอ้โหถอดใจทำไม เอานะฮะเปิดตีไปตรงนี้ใส่โดนใครไหม ลุกไปกับเราเพื่อน ลงนั่นแหละเอาดิ เนี่ยพาเปิดไฟเนี่ย สวยนั่นแหละสวย โอ้ยตายเฉยเลย <laughs> พาเพื่อนตายพาเพื่อนตาย <laughs> มึงจะจบก็จบเพื่อนเอ้ยตายแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย ตะลิม ควรจะจบแล้ว น่านะตามระเบียบ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ อาจจะนะฮะอย่างนั้นแหละ <laughs> ผมพลาดแต่ผมตายต้นเกมแล้วนะครับผมก็เล่นสายนี้มันต้องแบบ มีเพื่อนนะแต่นี้ผมกดเดี่ยวมันก็เลยยากนะครับผมก็ อยากให้ผมชนะก็กดไลค์มาเยอะนะฮะคลิปหน้าเจอกันแน่นอนครับสำหรับนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับแบล